เดี๋ยวเราจะมาทำ การ์ดกันสวะแบบนี้เนาะวิธีทำก็ง่ายมากนะครับก็ไปซื้อการ์ดกันสวะจากร้าน ขายอุปกรณ์ตกปลาเลยเนาะมีขายทั่วไปนะ ก็ ใครจะใช้เบอร์ตาเบ็ดเบอร์ไหนก็ได้เบอร์หนึ่งหรือว่า หนึ่งโอ ก็ได้เนาะแต่ว่า เขียดก็ ถ้าใช้ให้เหมาะสมกับใช้เบอร์หนึ่งนะครับผมถ้าเป็นตาเบ็ดอ่า ถ้าเป็นตาเบ็ดทั่วไปก็ ใช้เบอร์ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบก็แล้วแต่เนาะใครจะใส่ลูกปัดหรือว่าใส่ตะกั่วก็ แล้วแต่จะ modify แบบของตัวเองได้เลยเนาะ ก็ถ้าใครทำอยากทำแบบนี้นะอันนี้ก็ใส่แบบตาเบ็ดอย่างเดียวเนาะยังไม่ยังไม่ได้ใส่ลูกลูกปัดแล้วก็ตะกั่วนะ ก็เอาไว้ตีเขียดสดได้ ตีเขียดสด ตีพวกหนอนยางอย่างนี้ได้นะตีผิวน้ำเนาะแต่ถ้าอยากตีใต้น้ำเขาก็ใส่ ลูกปัดแล้วก็ ใส่ตะกั่วห้ากรัมไปเนาะ ก็มีขายทั่วไปนะนะครับก็นาเดชน์ก็ไปซื้อมาจากร้านขาย อุปกรณ์ตกปลาทุกท่านเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะการกันสวะ นี่ ก็นี่เลยนี่ครับ ก็ง่ายๆนะมีขายทั่วไปนะครับผมถุงละสิบ ยี่สิบบาทแล้วแต่ความยาวนะ ก็มีหลากหลายสี นะสีเหลืองสีแดงนะ กับวิธีก็คือ อ่าห่วงตรงนี้ถึง ถึงปลายปลายปลายที่มีคมๆแบบนี้นะปลายเงี้ยงนะที่มีคมๆแบบนี้เอากับวัดระยะเลยครับผมเอาให้ถึง เนี่ยวัดระยะจากจากห่วงนี่ครับจากห่วงลงมาเนาะจากห่วงมาถึงปลายคมๆนี้นะครับผมอย่าให้เลยสอนมันเนาะอย่าให้เลยสอนมันนี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัด นี่เลย แล้วก็ตัดเนาะ ใช้กรรไกรก็ได้คัตเตอร์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ตัดไป ตัดพอประมาณนี้ครับผม นี่ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ กะวิธีก็คือ หั่นโค้งลงแบบนี้เนาะ แล้วก็กะระยะกะระยะนี้ประมาณประมาณเท่านี้ นี่ เอากะกะระยะให้พอดีความยาวเท่ากับตรงห่วงแบบนี้แล้วก็ ใช้คม คมเบ็ดเนี่ยจิกลงเลยเหมือนเหมือนเฮาร้อย เหมือนเฮาไอ้นั่นน่ะเหมือนเฮาไอ้ นี่ ปักลงไปเลยปึ๊กเห็นไหม ปักให้ทะลุลงไปเลยเนี่ยแบบนี้เนาะ แล้วก็ดันไปให้สุด ดันไปให้สุด นี่ นี่ ดันให้ขึ้นไปตรงห่วงเลยนะครับ ดันขึ้นไปเลยนะครับระวังด้วยเนาะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับ ก็หมค่อยโฟกัสนี่ นี่แล้วก็เฮากับมากะ กะระยะให้ กะระยะให้ มันพอดีกับไอ้ตรงปลาย ปลายส่วนที่คมเนาะ แล้วก็ตัดไม่ต้องเอาไว้ลึกมากเนาะ ให้เอาไว้ตรงปลายนิดเดียวเนาะ ถ้าเกิดปลากัดปุ๊บมันจะไม่หลุด เอาไว้นิดเดียวเนาะ แถวบ้านนาเดชจะฮ้องว่าเงี้ยงตรงนี้เนาะตรงเงี้ยงตรงนี้ตรงตรงที่มีขั้นตรงนี้เนาะอย่าให้ถึงตรงนี้เนาะเอาให้มันให้มันสวมแล้วให้มันอยู่ตรงปลายปลายส่วนที่คมเนาะนี่ ดูนาเดชจะตัดออก เราวัดระยะแล้วก็กะเอาให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายครับ ตึ๊บ เวลาเราสอดเวลาเราใส่เข้าไปให้มัน ให้มันมินมินเนาะภาษาบ้านนาเดชจะฮ้องว่ามินมินให้มันอยู่ตรงปลายนะ เวลาป่ากิดไอ้ป่า ป่ากัดปุ๊บมันจะได้หลุดหลุดง่ายๆ ปุ๊บ เห็นไหม นิดเดียวเห็นไหม โฟกัสเห็นไหม นิดเดียวครับนี่เห็นไหม เวลาป่ากัดปุ๊บมันจะได้มันจะได้หลุดเนาะ นี่นิดเดียวพอครับผมนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่ นิดเดียวเวลาปากกัดปุ๊บมันจะกระชากแรงมันจะกัดปุ๊บลงไปเลย ฮะ ตะขอตะขอเบ็ดก็จะเปิดแบบนี้นะครับ ใส่แบบหลวมๆเนาะ มันต้องใส่ลึกมากเนี่ยเห็นไหม นี่ใครจะทำเป็นตัวอย่างก็ ดูคลิปมาเด็ดก็ได้นะไม่ต้องไปซื้อแบบเป็นชุดนะครับผมมันแพงครับผมเอาซื้อมาแบบแค่นี้เขาก็ทำได้แล้วเห็นไหม แค่นี้เองครับผมง่ายๆนี่เห็นไหม แต่ถ้าเราอยากจะใส่ตะกั่วเขาก็ ใส่ลูกปัดไปใส่ลูกปัดใส่ตะกั่วถ่วงน้ำหนักไปเนี่ยประมาณนี้เนาะ นี่ อันนี้ซื้อมานะครับซื้อมาเป็นตัวอย่างนะนี่เห็นไหม เขาจะใส่ตะกั่วใส่ลูกปัด <coughs> เพื่อ ให้มันจมน้ำไปนะก็ได้นะครับผมแล้วแต่เขาจะดัดแปลงเนาะ ง่ายๆครับผมทำเองได้นะ ไม่ยาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับณเดชน์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม